อันไหนอันไหน
แน่แน่แน่
อย่างนี้ นี่
แน่
ตีสารานะ รู้จักไหมหลังแดงหลังแดงอ่ะ โอ้ไอ้ควายควายควายเขาบอกว่าที่ตีสาราตีสารา
มึงอย่ายุ่งกับลุงลุง
ให้กูขำแป๊บตีสารา
กินมาตั้งแต่แล้วแม่
เดี๋ยวได้ข่าวหลังแดงมึงไม่ได้ขึ้นนะ
ฮะ
หลังแดงไม่ได้ขึ้นนะ
ขึ้นกับบุญตายเลย
แหมตบอกตีสลาขึ้นจริงหรือเปล่าตีสลาน่ะ
จริง
เดี๋ยว
จูงไหม
ขึ้นไปอ่ะเข็นกี่รอบ
เออ
อะไรอะ
จูงไหม
ปั่นเสร็จก็
เห็นภาพขึ้นจักรยานมีอยู่ภาพเดียวนอกนั้นเข็น
กี่รอบ
ตีสลานี่จูงไหม
นะ
จูงไหม
ไม่จูง
จริง
จริง
อ๋อไม่ได้แล้วต้องไปเห็นกับตาแล้ว
ไอ้แสงนะมันตามโกยศดิกเลยเราบอกอ๋อมันจะทำตามที่แม่มันสอนไว้คือปั่นไม่รอดให้โกยศปั่น
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล สะพานรักสารสินที่มาแล้วนะ มาแล้วค่ะเดี๋ยวต้องถ่ายป้ายก่อนเดี๋ยวมาไม่ถูกอ่ะสัมภาษณ์หน่อยวันนี้เราจะไปไหนคะ
วันนี้เราจะไปคลองเคียนค่ะเสม็ดนางชีไปดูทะเลแหวกพังงาค่ะ
เย้ นี่สมาชิกเราวันนี้อากาศดีด้วย ขอให้เป็นอย่างนี้ทั้งวันนะอากาศ ตก ไปไหนจ๊ะ เธอชื่อ อ่ะ
เราชื่อตุ๊กตา
เธอมาคนเดียวเหรอ เราชื่อกุ้งนะ
อ๋อเหรอ เราก็มาคนเดียวเฮ้ยเรามากับผัว
อ๋อตุ๊กตามีผัวแล้วเหรอ
ใช่ผัวเราชื่อแนท
ชื่ออะไรคะคนนี้ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ตอแหลกันทั้งทีมเลยตอแหล
นานๆนี่ตอแหลนิดนึง
ไปกรุงเทพอัดอั้นมากเลยไม่ได้ตอแหล
ใช่ ขอตอแหลหน่อย
ตอแหลแต่หัวเช้า
กลับมาแล้วมันต้องนิดนึง
ซ้ายแล้วครับซ้าย2 4 8 9 คันครับพอดี มาแล้วครับ มาถึงก็โรตีน้ำชากันเยอะอยู่
มากินโรตีค่ะอยู่
อันนี้ไม่ได้คิดจะกินนะคะจะเอาไปตีหวยแสง
อบายมุขก็เอาอบายมุขก็เอา
มันกวนตีน
แหมจะขึ้น
ลุงฝนตกนี้ไม่เอาใบเหรอ
ไปไม่รอดครับไม่รอด
อย่าไปลงบ่อน้ำแร่ไข่ไม่สุก
เป็นไงบ้างครับลุงกินโรตีเสร็จแล้ว
โอ้ดีครับ
อิ่มมากเกินอิ่มเกิน
ได้ใบกระท่อมด้วยแล้วแจ๋วเลย
โอ้โหใบกระท่อมจะมาปั่นตอนนี้นะอากาศอย่างนี้นะ พอแล้วนะใครจะทักกินอะไรนะ เดี๋ยวมันจะออกตูด ใครจะทักกินอะไรตอนนี้นะ เดี๋ยวมันจะออกตูด อย่าเลี้ยวตอนนี้นะ
นี่พี่ลูกตาถ้าไม่ไหวกลับบ้านนอนนะได้ยินไหม นะอย่าต้องให้ลุงบ่นได้ยินไหม อย่าลืมโอเค
ได้แล้วครับ
ไอ้ที่กูมาปั่นจักรยานอะไรวะเนี่ยมันคิดด่ากันอยู่เนี่ย มันปั่นจักรยานคิดตามด่ากันอยู่เนี่ย
ว้าว
เอ๊ะนี่กูมาปั่นจักรยานแล้วกูมาตลาดสดเนี่ย
โอ้ยเชียมาแล้วครับกินของปลากู ไม่กินของได้ออกถนน ป่าในเมืองครับป่าในเมือง
มาปั่นด้วยกันนะครับตื่นเช้ากำไรนะครับ
ตื่นเช้ากำไรครับ
คนอ่อนแอก็อยู่ข้างหลังนะครับ
ตอนนี้ผู้นำไม่พูดได้ตลอดเสมอครับ แม่26 กิโลเองครับ
ดูใครอยู่ข้างหลังอ่อนอ่อนจังเลยอ่อนอ่อน ดูหน้าอ่อนไว้ครับอ่อน
แหม
ให้อาจารย์พุ่งมาสอนดีเขานะครับอาจารย์
<laughs> มันพูดอะไรไม่รู้เรื่องครับมันจะไปสนใจมันนะครับมันบ้า
แวะถ่ายรูปถ่ายวิวถ่ายวิว
ลีลาเขาเนี่ย
ท่าประจำโอ้โหย
โอ้ หันมาทางนี้ดิ มันต้องหันมาทางนี้ดิ
เออ
โต๊ะหมีก็จะขึ้นครับ โต๊ะหมีก็จะขึ้นไอ้แสงกูเริ่มไม่ฟิตแล้วครับบอกขึ้นเนินเนี่ยแสงมึงบอกว่าตีสลากขึ้นมาหมดเลย ฮะ เฮ้ยฮะ เอาแล้วครับเสือหมอบเริ่มตายกันแล้วเป็นแถวๆแล้วครับ เอ้ยลุงจานใหญ่อยู่แล้วซ้ำเท่าไหร่วะลุง ไอ้แจ้งมัน28เอง28นี่ตายอยู่แล้วแล้วจานหน้า ถ้ามึงใหญ่ที่พ่าย มันเป็นรถทางเรียบครับ
ดูลุงอ่ะ
ลุงซ้ำจ้อง ก็
ล้ม
เอามา ไอ้ห่าเอ้ย
เจ็บไหม บอกแล้วจูงขึ้นไปเถอะ
ไปครับ ไปครับ มารถมาที่เดียวจอดเลยครับ ไม่จอดไม่ได้ครับ
ใครเป็นคนชวน
มามี ไม่น่าเลย ดูสภาพลุงเนาะ นะ จากขาแรงเป็นไข่อ่อนเลยเนาะ มันกระเจียวหดไม่ขึ้นเลยเนาะ
แหม
โอ้ ตายเลยแบบนี้มามีเอ้ยสงสารลุงจ้อยบ้างนะ เดินจนไข่หดมาแล้ว
ปีนเขาโต๊ะหมีนะคะโต๊ะหลีหรือโต๊ะหมีวะเนี่ย
เฮียหายใจไม่ได้เลย โอ้ย แม่พากูมาฆ่าแท้ๆพ่อจ๋าแม่จ๋า ช่วยลูกด้วย เฮียหยุดมาท่ามา2 อาทิตย์ รู้เลย2 อาทิตย์ โอ้ เฮียอยากจะได้ภาพสวยๆเป็นไงล่ะ แลกมาก็เม็ดเหงื่อครับ เม็ดเหงื่อ เออ
นี่ต้องแบบจางคีขึ้นได้ขึ้นแล้วเนี่ยนะไม่มามีอ่ะ
ใช่เนี่ยหมามีเป็นคนชวนใช่ไหม ดูด่ะต้องมาจูงมาลุนอยู่
นี่
มาแล้วครับโอ้โห โอ้ย ใครหลอกกูมาวะเนี่ย
ใครหลอกกูขึ้นปะวะ มาแล้วก็ขึ้นนะ
ถึงแล้วครับผมก็พอได้อยู่นะครับ ก็อาจจะมีแค่นิดๆหน่อยๆครับ
อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
โต๊ะหมีครับ โต๊ะหลีครับโต๊ะหลี
ลุงพูดจาไม่สุภาพเลยอัดคลิปนะเนี่ย
เหรอ ตัดไป
<laughs> สมาชิกเราวันนี้ขึ้นอ่าวโตหลี และเสม็ดนางชีชีชี
ตัวเป็นหมอกใจเป็นป่า
เอ้ย หมอกป่า
ยี่สิบ
ค่าถ่ายรูปจ่ายคนละ20 บาทนะคะเอาจักรยานขึ้นมา
เอาตรงนี้ปล่อยไหลได้แล้ว เฮ้ยถ้าคนได้20ลูกแล้วก็ลูกละบาทแล้ววะ
คุ้มเยอะ แสงเป็นไงลุงแสงวันนี้ ขึ้นเนินเมื่อกี้นี่ ขึ้นเนินเมื่อกี้นี่เป็นไง
ตายยังเขียด
ปันปันหยุด ปันปันหยุด อุ้ยแล้วมาขิงว่าไปร้อยมงร้อยไมล์ขึ้นเนินทุกเนินรอด
เสียงแต่เสียงหอบแม่งยิ่งกว่าเสียงหมาวิ่ง100 กิโลอีก
นี่มันบอกไปตีสลามันแล้วนั่นลุงตีสลาเด็ก
ไอ้ที่ศาลาน่ะมันจุงตั้งแต่ทางขึ้น
ลูกจ๋ามาแก้ข่าวลูกอย่าไปบีบ
ไม่รอดแล้วดูดิ หน้าดูหน้าไม่มีสีเลือดเลย
ลุงกับลูกตาเขาว่าอะไรนะลูก
รู้จักไหม
หน้าซีดนะเรา
ถ้าไม่เคยไปร้อยไมล์นะ อย่าคุย
ไหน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 เมื่อกี้เหมือนจะหน้าซีดอยู่แล้ว
เห็นไหมมีฝ้ามีสิวมีเลือดฝาดเห็นไหมจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
สมกับเป็นลูกหมามีจริงๆเลยตอแหล ตอแหลจริงๆเลย ที่ไหนที่นี่ที่ไหน
ขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วเดิน
มีแต่ขึ้นกับลง
กิโลหนึ่งแม่ กิโลหนึ่งนี่ขึ้นขึ้นลงลง
หนูอยากกลับบ้าน
พ่อจ๋าไม่จ๋าพ่อจ๋าไม่จ๋า
พ่อจ๋าแม่จ๋า ดันกันหน่อยเลย
หงอยเลย
ดันกันหน่อย
อ๋อหลอยอ๋อดันกันหลอยนึกว่าดันกันหงอย
มาแล้วขากลับชักเริ่มหนัก กิโลหนึ่งขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง3-4 ดอก กว่าจะได้กิโลหนึ่ง สวยครับ
ลืมเลย
โลเดียว เชิญเลยครับ กลับแล้วครับเป็นไงบ้าง
หมดครับ
หมดอะไรครับ
หมดแรงขา
ขาหมดครับ พอแล้วเขาได้ครับ เฮ้ย กูก็ปั่นขายเส้นแบบหมดแล้ว
กวนตีน
ยืดอยู่แล้ว